แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคากวางตุ้งใบเมื่อวาน สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งดอกเมื่อวาน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งไต้หวันเมื่อวาน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำดอกเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคากะหล่ำปลีแต่งผลเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผลเมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีม่วงเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำหัวใจเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าต้นเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้ายอดเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผลเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผลเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหอมเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาผักกาดเขียวปลีเมื่อวาน ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีนเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม เมื่อวาน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อมัด วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อมัด ราคาผักบุ้งนามัด สิบ กรัม เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อมัด วันนี้ แปดสิบ บาทต่อมัด ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาผักขึ้นช่ายเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท ราคาต้นหอมเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีฝรั่งเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาวเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาผักชีไทยเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคารากผักชีเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบสะระแหน่เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาใบกะเพราเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกุยช่ายเขียวเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่าเมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลัก เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบโหระพา เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นกระเทียม เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดแก้ว เมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหางหงส์เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกกุ้ยช่ายเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากุ้ยช่ายขาว เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกหอม เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาใบมะกรูด เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลู เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นตะไคร้ เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอย เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคากระชายหัว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขาอ่อน เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขาแก่ เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอย เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงหัว เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อน เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนหอม เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยง เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียว เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาแดง เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดง เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าเขียว เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าแดง เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบห้า บาท ราคาพริกยอดสนเขียว เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนแดง เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำขาว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท ราคาพริกยำเขียวเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดงเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหยวกเมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกเหลืองเมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกไทยอ่อนเมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วฝักยาวเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาถั่วพูเมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาถั่วลันเตาเมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาลูกน้ำเต้าเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบงูเมื่อวาน สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอมเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบเหลี่ยมเมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ่อนเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวแก่เมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระขี้นกเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระจีนเมื่อวาน สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคามะละกอดิบเมื่อวาน สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วเมื่อวาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วเมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือม่วงเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือยาวเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลายเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลิงเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือสดิ้งเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเปราะเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคามะเขือเหลืองเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาเบอร์กลางเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงร้านเมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงโมอ่อนเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเขียวเมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานแดงเมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเหลืองเมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวาน ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินีเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดาเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศเนื้อเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกระเฉดมัดสิบกรัมเมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด ราคาผักปลังเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ราคาดอกสลิดเมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานบ้านเมื่อวาน สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ราคาผักหวานป่าเมื่อวาน สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ราคาหัวปลีเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบบัวบกเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกรัม ราคาสายบัวลอกเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ เมื่อวาน สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี เมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้าเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกเมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กเมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางเมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์เบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สองร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแครอทไทย เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมหัวใหญ่ไทย เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก วันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก ราคาปรับขึ้น หนึ่งร้อย บาท ราคามะนาวเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก วันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก ราคาปรับขึ้น หนึ่งร้อย บาท ราคามะนาวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก วันนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก ราคาปรับขึ้น หนึ่งร้อย บาท ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็ก เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลาง เมื่อวาน สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดกระด้าง เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดขอนขาว เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้า เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาเห็ดขอนขาว เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้า เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อวาน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็ก เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเจี๊ยบเขียว เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชะอม เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบห้า บาท ราคาแรดิส เมื่อวาน เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็ก เมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลาง เมื่อวาน สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็ก เมื่อวาน สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลาง เมื่อวาน สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมปอกเปลือก เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมไม่ปอกเปลือก เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็ก เมื่อวาน สิบห้า บาทต่อหวี วันนี้ สิบห้า บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลางเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อหวี วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อหวี วันนี้ สามสิบ บาทต่อหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็กเมื่อวาน สามร้อยยี่สิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็กเมื่อวาน สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่เมื่อวาน ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็กเมื่อวาน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลางเมื่อวาน สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่เมื่อวาน สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ